สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเราคุยไปกินไปนะคะ คอนเทนต์แบบนี้ก็มีแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะออกไปข้างนอกซะหน่อย ธนาคารเรียกมาให้ไปส่งเอกสารมีผ่อนปลนหลายอย่างแล้ว พวกเราออกบ้านกันได้แล้วสบายแล้วใช่ไหม อีกคิดว่าเราน่าจะมีหน้ากากอนามัยใส่กันไปตลอดการแทนเสื้อผ้าไอ้บวกพร้อมกับเสื้อผ้าด้วยนะ การที่เราจะไปในที่ชุมชนใช้หน้ากากไว้ด้วยไวรัสโรคปอด ใกล้ฤดูฝนแล้ว อืม มันเป็นช่วงระหว่างใกล้ มันเป็นฤดูฝน ไข้หวัดก็จะตามมาอีกนะ อย่าประมาท อย่าชะล่าใจกันเน้อ ถึงยังไงซะ บ้านเราก็ยังมี สิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะ ไม่ได้อดได้อยากอะไรอย่างที่เป็นหรอก คนเราจิตใจฟุ้งซ่าน เพราะมีหนี้มีสิน แต่คนอยากให้ไปช่วยชาวบ้านคนที่เขายากจริงๆ อย่างนั้นน่ะ ถึงจะดี เห็นสมควรดีใจ ถ้าเรามีเราก็บริจาคเถอะ ได้บุญ ใจเราก็ ไม่โลภด้วยนะ ช่วยนะช่วยเท่าที่เราช่วยได้ เห็นไหมคะ เขาเอาไปโจมตีกัน อดีต สส จัดคอนเสิร์ต รับเงินบริจาค ทางหนึ่งแล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านอีกทางหนึ่ง นะคะ ก็มีข้อ ครหามากมายอยู่เหมือนกันนะ อยากให้คนที่ได้รับ เงิน ช่วยเหลือมาเล่าสู่ฟังมั่งว่าได้กันหรือยังนะ คิดในแง่บวกเนาะ ที่ช่วงเราปิดบ้าน แต่ก็ยังเหลือฝรั่งหนึ่งคนเนาะ ไม่ใช่ไม่มีรายได้นะ เดือนละหมื่นกว่าบาท ช่วยค่าน้ำค่าไฟของเราได้เยอะเลย บรรเทานะคะ ควักก็ควักน้อยจากค่าใช้จ่ายอย่างอื่นถ้ามันไม่พอ นับว่าโชคดีมากๆเลยแหละ <coughs> ในช่วงที่ สองสาม เดือนหยุดมานี่ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆเลยนะโอเค แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป